ลงไปเอากบตรงนั้นนะ
จัดไปครับผมหนองใหญ่ๆครับ ทำตัวเดียวจะเสร็จไหมเนี่ย1 เดือนนี่ ขุดรอบมันนะบุญครับพี่น้องหนองใหญ่ๆนี่ หนองครับ จากไรผมก็ไม่รู้ครับกว้างอยู่ครับผม เพิ่งเห็นแมคโครตัวเดียวครับ เดี๋ยวนี้ก็ช่วงอันนี้คือ ผมถามเขามาคือเพิ่นสิเฮ็ดลอก หน้าดินขึ้นมาแล้วสิเป็นคูครับเป็นคูใหญ่ วาย
พูดพูดพูดงวงงวงไม่หมด
นี่ครับคนขับ เฮ็ดเป็นเฮ็ดรายวันครับได้เวลาขึ้นแล้วครับพี่น้อง อย่าว่าขึ้นย่างไปทางเก่าเถอะเว้ย
กบครับกบ
กบอะ
เนี่ยบางอันร้อยหงายท้องบางอันอยู่
ในเวลาครับ4 โมงแล้ว จะกลับบ้านแล้ว ว่าคนขับเป็นงานเป็น วันครับ รายวันครับผม มึงได้โกกูทุบมึงเนี่ย รถจีนดิรถคันเนี่ย ไปไปไป
กินวะ
ขับมือละ700ก็หวานเจี๊ยบตัว สัวงานสิแล้วไหม แอร์เย็นเจี๊ยบ
บ่เย็นบ่มีบ่เย็น
เอา คือว่าจั่ง
แม่นบ่
นี่ยังดอกพากันกินกับบักตั้มเสียเส้นเบิดไปขวดใหญ่หนึ่งขวดน้อยหนึ่งบักตั้มเสียเส้นไปเฮ็ดงานพุ่นมาเนี่ย
มาไหน
มันดู
เออแม่นแม่นรู้
200 เพิ่ง4,000 ชั่วโมงวันนี้แหมโอ้ตาย
2,000
2,000 รถปีนี้ตัวนี้ ปีกายนี่ตัวนี้